กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้ทองมีสามดาวได้เดินทางมาหาน้องแอนเนาะค่ะเนาะงวดก่อนกับเขาจังๆค่ะท่านผู้ชม9191งวดนี้น้องแอนไปเฮ็ดบุญ อยู่ที่เดิมค่ะท่านผู้ชมอยู่วัดเก่าไปขอโชคขอลาภตกแรงมากฝัน เห็นตัวเลขอยู่ใต้ฐานพระประธาน เห็นสามโตแดงจึงเคืองเลยค่ะท่านผู้ชม จะเป็นเลขดีเลขเด็ดตัวใดเนาะค่ะเนาะไปรับชมกับน้องแอนพร้อมๆกันค่ะ น้องแอนก็ยืนถ่ายอยู่นี่แหละค่ะท่านผู้ชมก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะก็ไปรับชมรับฟังกับน้องแอนพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีครับน้องแอนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ น้องแอนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับผมเนาะงวดที่ผ่านมา91ที่บ่ครับน้องแอน
แม่นค่ะ
ครับผมท่านผู้ชมเนาะ น้องแอนเพิ่นเห็นเลขอยู่ใต้ฐานพระเนาะครับเนาะนี่ครับผม9191ครับเลข3ตัวนี่294ครับ บ่เข้าเนาะเลข3ตัวเข้าเลข2ตัวก็ถือว่าฝันแม่นครับ
ค่ะ
งวดนี้ฝันอีกที่บ่ครับ
ค่ะ ฝันอยู่ค่ะ
ครับ
งวด
เว้าเรื่องเล่าวสู่ฟังหน่อยครับเป็นแนวใด
ค่ะ งวดนี้หนูก็ไปเฮ็ดบุญค่ะ ไปทำบุญอยู่หม้องเก่าค่ะ
ไปทำบุญอยู่หม่องเก่า
แม่นค่ะ
ครับผม
ไปทำบุญค่ะ ก็ไปกราบเพิ่น ไปขอพรเพิ่นค่ะ
ครับ
ค่ะ กลับมาบ้านค่ะ ตกแลงค่ะ ตกแลงหนูก็ฝันค่ะ
ครับ
ฝันเห็นเหมือนเลขใต้พระประธานค่ะ
ครับผม
ค่ะ มันเลขตัวมันสิเป็นสีแดงแดงค่ะ
ครับผม
แดงจึ่งคื่งเลยค่ะเลข
ครับผม
ค่ะ หนูแนมเห็นเลขสามตัวเป็น850ค่ะ
ครับผม
ส่วนเลขสองตัวก็95ค่ะ
95
แม่นค่ะ 95
ครับผม
กับ850ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
เลขสามตัวนี่850
แม่นค่ะ 850สามตัวค่ะ
ครับผม น้องแอนนี่งวดที่แล้วนี่ก็ไปขอเพิ่นนี่เนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ ไปขอเพิ่นค่ะงวดที่แล้ว
ครับผม งวดนี้ก็เลยไปขออีก
ค่ะ
ครับ
งวดที่แล้วหนูซื้อหนูก็ถูกอยู่ค่ะ91ค่ะ เลขสองตัว
ครับผมโอ้ยดีใจนำได้หลายครับท่านผู้ชมเนาะ
ค่ะ
FC เพิ่นก็มีโชคนำหลายครับ บ่าวแอมเราทงมื้อนี้ได้ยินข่าวว่าน้องแอนฝันแล้วก็เลยมาตามไปฝาก FC เนาะครับท่านผู้ชมงวดวันที่16ธันวาคมพศ2566ครับ ฝันจังไดอีกครับบาดนี้
ก็มีแค่นี้ค่ะ
มีสั้นๆซ้ำนี่
ค่ะ
ครับท่านผู้ชมเนาะเป็นตัวเลข3ตัวบน2ตัวล่างแดงทั้ง2ตัวบ่ครับ
แม่นค่ะ
เห็นชัดเจนเลย
ค่ะ เห็นเป็นตัวเลขเลยค่ะ
ข้างฐานพระประธานคือเก่า
ใต้ค่ะ
โอ้อยู่ข้างใต้เลยบ่ครับ
แม่นค่ะ
อื ม อยู่ห้องใต้ฐานพระประธานครับ FC เนาะนี่ล่ะสงสัยเพิ่นสิมาให้โชคใหญ่ล่ะครับ น้องแอน สามตัวขอให้แตกอีกเนาะครับเนาะ ครับผมเอาทองมีสามดาวสิถามหยังอีกครับ
ค่ะ หลังจากที่น้องแอนไปเฮ็ดบุญนะคะเนาะตกแรงมากฝันบ่ค่ะ
แม่นค่ะ ฝันค่ะ
อืม
เห็นฝันเห็นพระประธานนั่นละ
ค่ะ
ค่ะ
ครับเห็นชัดเจนว่าสัตว์ครับ ก็ลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งเนาะครับเนาะเอาน้องแอนมีฝันสั้นๆก็เอาสั้นๆซ้ำนี่แหละครับ FC ขอบคุณน้องแอนได้หลายครับขอบคุณครับสวัสดีครับน้องแอนสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะน้องแอนขอบคุณค่ะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวบ่าวแอมมา
นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของน้องแอนค่ะท่านผู้ชม เห็นตัวเลขอยู่ใต้ฐานพระประธาน ตัวแดงจึงคืงด้วยค่ะ850 850แล้วก็9595ค่ะท่านผู้ชมก็ขอให้มิโชคมิลาภกับน้องแอนเนาะค่ะเนาะประจำงวดวันที่16ธันวาคมพศ2566ค่ะสำหรับคลิปนี้เท่ามี3ดาวกับศิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะก็ให้โชคๆมันๆเฮงเฮงๆรวยๆค่ะ และอย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชม ทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะ ไปรับชมเบิงของดีกระเบาแอมรอทงกันเลยค่ะ
บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม เบาแอมเราตรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเราสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ ครับ